พิซซ่ามาแล้ว มาแล้ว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  เท่าไหร่นะคะ
หกห้าแปด
หกร้อยหกสิบไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องทอนขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพบกับ Channel Anntony Blog อีกแล้วนะคะวันนี้ก็ มีอารมณ์อยากกินพิซซ่าก็เลยสั่งพิซซ่าของ The Pizza Company มาแล้วคือพอเข้าไปดูแล้วเขามีโปรดีๆก็คือโปรรับตรุษจีน คือใหญ่มากอะทุกคน ดูดิ คือโปรเนี้ยถ้าสั่งอะเขาจะแถมฟรีไก่บัฟฟาโลหกชิ้น แบบนี้ ราคารวมๆก็สี่ร้อยกว่าบาท ถ้าใครอยากสั่งก็สั่งได้เลยนะคะเขามี เขาจัดโปร ตั้งแต่วันที่ห้าถึงวันที่สิบกุมภาพันธ์เนาะ ของ The Pizza Company นะแล้วก็พอดีสั่งอันนี้เพิ่มมา นี่เป็นหน้าขอบชีสแบบ มีแต่ขอบ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทอันนี้ก็น่ากินเวอร์ก็เลย สั่งลองสั่งมากินดู มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่า นี่อันนี้ แป้งเขาบางมากทุกคนแป้งบาง อืมดูดิชิ้นใหญ่ เท่าหน้าเลย วันนี้อยู่ๆก็รู้สึกอยากกินแบบ กินแป้งกินแบบคาร์โบไฮเดรตอะไรอย่างนี้ หรือว่าแบบประจำเดือนจะมาก็ไม่รู้ ใครเป็นบ้างใครเป็นเหมือนแอนบ้างแบบ อยากกินอะไรก็ไม่รู้อะ ทั้งทั้งที่ คือพิซซ่านี้ไม่ได้กินมาแบบ อุ๊ย ครึ่งปีแล้วมั้ง นานๆทีจะกิน อืม มันดีมาก คือแบบ ถาดใหญ่อะคุ้มมากกินได้สามสี่คนเลยนะ งั้นต่อไปเดี๋ยวจะมาชิมอันนี้ให้ดู คือเขาบอกว่ามันเป็นชีส double cheese เงี้ย มันมีซอสมาให้ด้วยเนาะ อันนี้เป็นซอสแบบเหมือนชีสปะ เนี่ยมันเป็นเงี้ย สีเงี้ย อืม ข้างในเป็นหมูเหมือนหมูยอเลยอ่ะ อืมใช้ได้ อร่อย ได้สิบสองชิ้น ร้อยแปดสิบเก้าบาท แล้วก็ อันนี้ก็คือไก่ ไก่ที่เขาแถมมา สี่หกชิ้น บัฟฟาโล อืม อารมณ์แบบ เปรี้ยวๆ เผ็ดๆ อืม บอกไม่ถูก ใครอยากกินก็สั่ง สั่งโปรนี้นะ วันที่ห้าถึงวันที่สิบกุมภาพันธ์ The Pizza Company คือหิวมาก ตั้งแต่เช้าตอนนี้ บ่ายโมงแล้วมั้ง ยังไม่ได้กินเลยเลย ก็เลยสั่งพิซซ่ามา รอประมาณครึ่งชั่วโมงจ้า ค่ะ ไม่รู้จุด อืม โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ก็รู้สึกเริ่มอิ่มแล้ว คือแบบ อิ่มมากๆ ยังไงก็ถ้าใครอยากจะกินพิซซ่าก็ไปสั่งของ The Pizza Company ได้นะคะ เขามีโปร ลองเข้าไปดูในแอปของเขา ยังไงก็วันนี้ขอฝาก คลิปกินคลิปนี้ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ยังไงก็ฝาก กดกระดิ่ง กดไลค์ กด subscribe ให้แอนด้วยนะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้แอนทำคลิปต่อไป ไปละ บ๊ายบาย